ญค่ะ
ขบวนแถวตรง
เออ
เออ ชัดเจน เออ
ให้มันเข้มแข็งหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะรายงานตัวอ่าผู้กำกับขอข้าวหลามสักท่อนหน่อยสิ
ไหน
อันนี้ไม่ <laughs> ข้าวหลาม
โอ้ยเดี๋ยว แล้วกางเกงอะไรมันไปยุ่มอยู่ตรงนั้นตรงเดียวนะเอาออกมาหน่อยสิ
เอว
เห็นแล้วอึดอัด
เอวผมสูงครับ
โอเคเชิญเลยค่ะ
ขบวนแถวตรง
เออ
ทำไมเข้มแข็งหน่อย บ้านงานไม่เลี้ยงข้าวหรือไง เลี้ยงอยู่
เลี้ยง เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเครื่องถ้วยอยู่
วันทยาวุฒิ ก็ประเมน
ไม่
บ้างบันทึก วันทยาวุฒิ บ้างไหนก่อน เดี๋ยวกัน
ก้าวออกมาก่อนหนึ่ง
ก้าวออกมา
ก้าวเหรอ
ก้าว
เออ
วันทยาวุฒิ
ก้าวได้ไหมปวดฉี่หรือเปล่า
เออ
ครับผม นายฮุนเซนโสเจตา
คนละคน
ภรรยา ภรรยานางบุญคิ้วขอดมาด้วยไหม
นี่ หมู่กับผม
เออหมู่อะไร
หมู่เฮีย มาทั้งหมด
ทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่สองสี่ห้า
อ่า
หก
มาทั้งหมดห้าคน
อ้าวแล้วมึงล่ะไม่ไล่เหรอ
ไม่ โอ้
เอานับจากของยุติ
โอ้สามร้อยชีวิตรวมชีวิตขี่กระตือกในท้องพร้อม
แล้วก็ผ่านไป
อ่ะโอเครายงานตัวแล้วยังให้เพื่อน
กับผมทั้งหมดหกคน
ค่ะ
เออ
มามีทั้งหมดดังนี้
เออ
เออ
เชิญค่ะ
เอา
เล่า
เอาเจ้าซื้อวางไหน โอ้ซื้อหุ้น
ผมดอลลาร์ธนาดลอีสาน